ของเล่นใหม่ใช่ไหมน้องพิมอันนี้ของเล่นใหม่นะเป็น Angry Bird จริงๆเราต้องตั้งด่านเอาหมูตั้งแล้วก็ยิงแต่ยังตั้งด่านไม่ได้เลยพอตั้งไม่ได้หน่อยพิมก็ทำถล่มนำถล่ม เนี่ยมีเพลงด้วยอ่ะหมูตั้งนี่ ไม่ต้องตั้งอ่ะด่านเดินเอาแบบนี้ลูก แม่จะยิงแล้วนะ อ้าวดูดิเห็นไหม อ่ะแม่ พิมยังเล่นไม่ได้อ่ะพิมเล่นแต่เนี่ยกับทลายด่าน ในเซ็ตก็จะมีนกแดงนกแดงเป็นพระเอกของเรื่องใช่ไหม นกดำ นกสามเหลี่ยมเหลือง แล้วก็นกฟ้าไปไหนไม่รู้กระเด็นไปแล้วอ่ะแล้วก็มีหมู3ตัว หมูหนวดหมูธรรมดาแล้วก็หมูหมวก